สวัสดีค่ะ ดิฉัน อาจารย์รัศมนยุรพันธ์ จากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉันในหลักสูตร เปิดประสบการณ์บริการเหนือใจ การออกแบบประสบการณ์การท่องเที่ยว เพื่อมัดใจกลุ่มลูกค้าเก่า และกลุ่มลูกค้าใหม่ เปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับธุรกิจของท่านค่ะ การออกแบบประสบการณ์การท่องเที่ยวถือเป็นเรื่องสำคัญที่ธุรกิจทุกธุรกิจจะต้องคำนึงถึง ถ้าท่านออกแบบประสบการณ์ให้กับนักท่องเที่ยวผิด ดูจากรูปนี้ค่ะ เราออกแบบทางเดินที่สวยงามให้กับนักท่องเที่ยว หรือคนที่เดินผ่านบริเวณนั้น แต่คนไม่เดินเกิดอะไรขึ้นคะ มันอาจจะเกิดจากทางมันอ้อมไป หรือมันร้อน คนก็เลยเดินทางลัด หรือแม้แต่หลาย ๆ ท่านคิดว่าการที่มีถังขยะอยู่ใกล้ตัว จะทำให้คนทิ้งขยะได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น แต่การออกแบบโดยการเอาถังขยะมาไว้ข้าง ๆ ตัว โดยไว้หลังที่นั่ง ก็ทำให้ประสบการณ์เปลี่ยน ขยะหล่นลงมา คนก็ไม่นั่ง นี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของหลักสูตรนี้ว่าทำไมเราถึงต้องมาพูดถึงเรื่องของการออกแบบประสบการณ์ให้กับนักท่องเที่ยวของเราค่ะ เพื่อให้เขาเกิดความประทับใจตรงตามความต้องการ และเราสามารถที่จะขยายโอกาสทางธุรกิจของเราได้ เพราะฉะนั้นค่ะเนื้อหาที่เราจะเรียนกันมีอยู่ 5 บทค่ะ เริ่มตั้งแต่การประเมินศักยภาพความพร้อมของธุรกิจ การออกแบบบริการ การรู้จักเส้นทางการเดินของลูกค้า การทำโมเดลธุรกิจ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ การคำนวณค่าใช้จ่ายและการตั้งราคาสินค้าและบริการของเราค่ะ